เต้าเต๋อจริง ใจถามเต้าตอบ บทที่ 19 ลดความเห็นแก่ตัว ละความทะยานอยาก ละทิ้งปัญญาหลักแหลม ละเลยความรอบรู้ ประชาชนจึงได้ประโยชน์ร้อยเท่าพันทวี ละทิ้งเมตตายุติธรรมจอมปลอม ประชาชนจึงฟื้นความเมตตากตัญญู ละทิ้งเล่ห์เหลี่ยม ละเลยผลประโยชน์ส่วนตน จึงไม่มีโจร เมื่อสามสิ่งนี้ถูกประกาศออกไปอย่างเดียวไม่เพียงพอ เพราะประชาชนต้องการมีสิ่งยึดเหนี่ยว นั่นคือความเรียบง่ายสมถะ ลดความเห็นแก่ตัว ละความทะยานอยาก ใจถามเต้าตอบ 1. มีจิตฟุ้งเฟ้อฝักใฝ่ชื่อเสียงเลื่องลือ ไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อชีวิตเลย อย่าใช้วาจาคำพูดโจมตีผู้อื่น ไม่ยกยอปอปั้นตนเอง ไม่ใส่ร้ายผู้อื่น จึงเปลี่ยนศัตรูให้เป็นเพื่อนได้ มีความผาสุกสิริมงคล ไม่แย่งชิงกับผู้อื่น จึงไม่มีผู้ใดแย่งชิงกับเขา นี่คือวิถีแห่งราชา 2. เอาใจเขามาใส่ใจเรา รักษาผลประโยชน์ของผู้อื่นไว้ คือความเมตตา 3. เวรกรรมไม่เคยติดค้างเรา เพราะฉะนั้นอย่าพร่ำบ่นตัดพ้อเลย หากให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น จึงได้รับสิ่งที่ดีที่สุดกลับมา ยิ่งตระหนี่ถี่เหนียวมากเท่าใด จะหมดเนื้อหมดตัวเท่านั้น ชีวิตเหมือนเสียงที่สะท้อนกลับ 4. ยาขนานเอกที่ใช้เยียวยาปัญหาชีวิตในสังคม คือความเรียบง่าย สมถะ ลดความเห็นแก่ตัว ละความทะยานอยาก ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิตที่ผาสุก สังคมปรองดองสมานฉันท์ และความสงบสุขทั่วหน้า 5. จิตภายในคือกระจกเงาสะท้อนความจริงที่เกิดขึ้นภายนอก บางครั้งหวาดกลัวเรื่องใด เรื่องนั้นจะกลายเป็นจริง เมื่อกิเลสถูกลดทอนจนเหลือน้อยที่สุด ตัวตนที่แท้จริงจึงประจักษ์ขึ้น ดังนั้นพลังชีวิตจึงถูกขับเคลื่อนออกมา 6. การไว้วางใจผู้อื่นเป็นยาขนานเอกที่นำชีวิตสู่ความผาสุก สิ่งที่พึ่งพาได้หาใช่ตำแหน่งลาภยศ แต่เป็นความรักจากธาตุแท้ของจิตที่บริสุทธิ์เปี่ยมล้น 7. เมื่ออยู่ท่ามกลางความยากลำบาก ขอให้เริ่มแผ่ความรักออกไป เพราะความรักสามารถเยียวยาและปกปักรักษาเรา ขอจงจำไว้ว่า แต่ละคนล้วนมีพลังและความสามารถในการเยียวยาตนเองอย่างมหาศาล 8. ปัญญาหลักแหลม รอบรู้ เมตตา ยุติธรรม เล่ห์เหลี่ยม และผลประโยชน์ส่วนตน ล้วนเป็นสิ่งที่ตนเองก่อขึ้น หากมนุษย์มีภาระหน้าที่นำคุณธรรมสู่การปฏิบัติ พลังจิตส่วนลึกจะพรั่งพรูออกมาโดยธรรมชาติ การปรองดองกายใจ ปรองดองครอบครัว ปรองดองสังคม และปรองดองประเทศชาติ เป็นบัญญัติของสวรรค์ นี่คือประชาชนจึงได้ประโยชน์ร้อยเท่าพันทวี ที่ท่านเหล่าจือได้กล่าวถึง 9. การตามหาพลังยิ่งใหญ่ภายในจิตตน อยู่ที่คำคำหนึ่ง นั่นคือการละทิ้ง การละทิ้งหมายถึงการปล่อยวางทิฐิ วางมาดของตนลง เมินเฉยต่อยศถาบรรดาศักดิ์ และให้ปวงชนและธรรมชาติเป็นครูของตน ปาฏิหาริย์มิได้มาจากการร้องขอจากปากเปล่า แต่มาจากการปฏิบัติตนให้ดีที่สุดในทุกขณะ ในที่สุดปาฏิหาริย์จะปรากฏโดยมิได้เชื้อเชิญ 10. ตำแหน่งลาภยศทั้งหมดที่เราได้สร้างขึ้น สุดท้ายจะต้องปล่อยวางได้ เมื่อสร้างสรรค์อย่างกระตือรือร้นได้ ก็ต้องปล่อยวางลงได้เช่นกัน ไม่ผูกติดกับสิ่งใด จึงสามารถให้อภัยและมีอิสระอย่างไร้ขอบเขต ไม่ควรใช้ชีวิตอย่างสิ้นเปลือง แต่ควรเหลือช่องว่างไว้ เพื่อเติมเต็มการใช้ชีวิตให้ดี และจากไปด้วยดี เป็นเคล็ดลับการใช้ชีวิตอันยั่งยืนมาแต่โบราณกาล